สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเราสองคนในช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จัดตำหนวดหมึกค่ะพี่น้อง หนวดหมึกมาตำหนวดแบบพอดี พอดีแซ่บเลยนี่ หนวดใหญ่ๆกรุบๆอุ้ย น้ำน้ำตำแบบคักเลย
ผักผักสลัดครับมะละมะละพาครับมื้อนี้
มะระขี้นก
มะละด้วย
เห็นอันซ้อนหน่วยยาวๆ จักขม ขมแบบขมอันนั้นบ่จัก
เอามาครับมา
เอามาลอง อะ
ตำหนวดหมึกนำกัน
จัดเลย อืม เป็นตาคักแท้โอ้ ใส่ตอนใหญ่ๆ
ร่วมมาละ อืม
อืม ขมบ่แรงคือ อั่น มื้อนั้น พอดีอยู่ คือบ่อยากขึ้น ใช้มือเลยบ่ <laughs>
ผมหน่อยๆก็
อืม เอาจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง แนวถนัด
อืมครับพูดดีขนาดเลย
หนวดเป็นหนวด อั่น หนวดขนาดกลาง อืม
บักนาว ครึ่งหนึ่งเรื่องนั้น
จะทางได้ว่าขาดความนัวอยู่จักหน่อย ผู้หนึ่งกินจางผู้หนึ่งกินสินัวๆจักหน่อยบ่แม่นเค็มดอกพี่น้อง อืม กรอบๆ
เป็นพ่อครัวเองเด้อมัน อืมตอนบ่ขาด
มันซ่อนเห็นหน่วยมันงาม อืม สิว่ากรอบหรือว่าจั่งใดดีล่ะ <laughs>
<laughs> กรอบข้าวเหนียวมา
ลวกโดนบ่หรือจั่งใด <laughs>
ดนวัน ไปนำลวกดนบ่
น้ำตำขาดขาดความจัดจ้านไปจักหน่อย <laughs> เพราะว่ากระแตน้อยมักตำแบบว่าตำออกเปรี้ยวหวานนัวจักหน่อยจั่งซี้นะ อื้อหือ
<coughs>
เฮ็ดตอนแหน่ <laughs>
อืม
พู้นน่ะ ตอน มันก็บ่ล้มนะเนาะ <laughs>
ยังงันตัวน้อย
อืม ความเผ็ดนี่พอดี อื้อหือ เพราะว่ามันบ่เผ็ดแรง
สดน้ำก็เอาการนะ <laughs>
อืม ขนาดของหนวดหมึก อืม ทั้งหัวมันพลอย ทั้งหนวดมันกรึบๆ ตำยามเที่ยง
อืม ตอนนี้แล้ว
ดีแต่ว่าบ่แซ่บหลาย เทื่อหน้าเลาสิบ่ตำให้กินพี่น้อง อืม น้ำมะระตัวนี้ขมอยู่ บ่ขมเท่ามื้อน่ะ มื้อนั้นเอามากินกับหยัง มันหน่วยใหญ่ มันสิขมแรง อืม
อืมบริหารกรรมนะ
อืม เป็นไง
นะแซ่บนะฝีมือ ฝีมือเจ้าของแซ่บ
บริหารกรรม อืม
มันก็ลวกล้นแต่หยาบเนาะ
บ่แม่นหยัง หนังมันสิตึง มันกรอบ <laughs> อืม อืม <coughs> อืม อืม หนวดแบบกรอบๆเลย
จั่งใด จั่งใด
จริงๆมันมันกรอบเลยเนาะมันบ่แม่นถึงกับว่ามันหยาบอันนั้นแรงดอก
อืม
มันกรอบ กรึบๆ เอ้า มื้อนี้เป็นหยัง
อืม จั่งใด <laughs>
<laughs>
หมากมะระบ่เบิดครับมื้อนี้เดี๋ยวผมจักมื้อผมสิซอยจุไม่เฮ็ดหมากมะระนะครับ
อืม อ่ะ มื้อนี้ตำหนวดหมึก อ่ะ ว่าสิให้เพิ่นเว้าต่อพี่น้อง <laughs> มัน มันก็ลืม บ่สานต่อให้เลย เอ้า ตำหนวดหมึกค่ะพี่น้องมื้อนี้ ตำแบบน้ำปลาร้านัวนัว บ่แม่นนัวนัวดอกแบบน้ำโอลั่ว น้ำโอลั่ว แซ่บแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง กินยามเที่ยง แซ่บแซ่บ อ่ะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กระเบากำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ